สวัสดีครับผมพวกผมชื่อเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระซุ้มกอนะครับเป็นกุ เขาเรียกว่าอะไรนะวัดพิกุล สวยๆแต่นี่ผมล้างนะ เนื้อออกแดงๆนิดหนึ่ง ผมล้างออกแล้ว เป็นนายักษ์มีกนกนะครับพิมพ์ใหญ่มีกนกนะวัดพิกุล สวยงามแต่ผมล้างแล้วเนื้อออกแดงๆหน่อย นะครับสวย อันนี้ก็คือใช้น้ำล้างแล้วก็ผู้การปาดเอาดินออกนะฮะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับหลังจากล้างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาไว้แห้งแห้งแล้วก็เก็บ ก็สวยดีที่ไม่ล้างก็เยอะแต่ที่ล้างก็จะเห็นเป็นแบบสวยๆอย่างนี้เลยเนื้อที่สวย นะครับ เนื้อสวยมากนะครับ ก็มีไม้ชง 4-5 องค์นะฮะพิมพ์ใหญ่มีกนก วัดพิกุลนะครับ FC ผู้ติดตามท่านผู้ชมก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมสอบถามได้ ราคาน่าจะเบาๆไม่หนักมากนะครับอันนี้ ก็อยากให้เอาไป ใช้ดูนะครับแล้วลองพิจารณาดู นะว่าชอบไหม ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์ แล้วก็หรือโทรเข้ามาคุยก็ได้นะครับผม เรื่องราคาเรื่องอะไรก็ต่อรองกันแล้วคุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ